สวัสดีครับ นี่คือเจาะประเด็นนะครับ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาครับ เรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ เชื่อว่าหลายคนต้องการที่จะมีครอบครองมีเป็นของตัวเอง แต่สำหรับคนที่มีรายได้น้อย โอกาสในการเข้าถึงน่าจะเป็นภาระหน้าที่ของการเคหะแห่งชาติ วันนี้มาพูดคุยกับท่านรักษาการผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ท่านอำภารุ่งปิตินะครับ ในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีของการเคหะว่ามีแนวนโยบายอย่างไรในการที่จะช่วยเหลือดูแลคนไทย โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้น้อยไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาอะไรคือความภาคภูมิใจมากที่สุดของคนที่ทำงานในการเคหะแห่งชาติครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ บทบาทสำคัญของการแห่งชาติที่เป็นกลไกรัฐในเรื่องพัฒนาที่อยู่อาศัย
ครับ
ก็คือ เอ่อ เราพัฒนาที่อยู่อาศัยควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะ
อืม
มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะให้ชุมชนน่าอยู่
ครับ
ชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนสามารถบริหารจัดการตัวเองได้ วันนี้ความภูมิใจก็คือเราได้ดำเนินการมากว่า เจ็ดแสน หน่วยนะคะ มีชุมชนอยู่ประมาณ สี่ร้อย ชุมชน มีคณะกรรมการชุมชนที่เป็นตัวแทนของชุมชนกลุ่มและองค์กรต่างๆเนี่ยกว่าร้อย สามร้อยสามสิบ แห่งค่ะ เราภูมิใจที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยนะคะได้มีความมั่นคงในการอยู่อาศัยมากว่า เจ็ดแสน หน่วยแล้วนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นค่ะ
ครับคนภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในบ้านของการเคหะหรือไม่ได้เข้าใจก็อาจจะเห็นภาพลักษณ์ของการสร้างที่อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ
สร้างบ้านสร้างแฟลตหรือสร้างยูนิตที่อยู่อาศัยต่างๆจริงๆแล้วมันมีความเป็นชุมชนความพึ่งตนเองการดูแลกันเองมากกว่านั้น
อืมอืม ค่ะ
ภาพลักษณ์ในส่วนของตรงนี้เราได้ส่งเสริมของเขามานานแล้วหรือยังครับหรือว่าก็พร้อมๆกับการที่จะสร้างที่อยู่อาศัยเลย
ค่ะ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าการแห่งชาติเนี่ยไม่ใช่หน่วยที่ทำเฉพาะเรื่องการก่อสร้างที่อยู่อาศัย แต่การแห่งชาติเนี่ยทำเรื่องที่อยู่อาศัยควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีการแห่งชาติเพราะว่าเราดูในเรื่องของความมั่นคงของที่อยู่อาศัย การอยู่อาศัย
อืม
ของคนนะคะของของประชาชนเพื่อให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น เราเข้าไปพัฒนาเนี่ยสองปีแรกเนี่ยนะคะ การที่อยู่อาศัยของการแห่งชาติเนี่ยผู้คนมาจากหลากหลาย เหมือนกับเป็นการตั้งถิ่นฐานใหม่เลยนะคะ
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยในสองปีแรกเนี่ยเราจะเตรียมการ
อืม
นะคะให้ให้ได้มีความรู้จักกัน
อ
พอหลังจากนั้นเราก็จะมีการจัดตั้งองค์กรชุมชนที่จะเป็นตัวแทนของชุมชนนะคะพอครบห้าปีเราก็จะผ่องถ่าย
ืม ครับ ครับ
ชุมชนก็จะบริหารจัดการตัวเองได้แต่ในช่วงที่เตรียมการมาตลอดนี่เลยคือเราให้องค์ความรู้เราติดอาวุธทางปัญญาให้กับชุมชนมาโดยตลอดนะคะ
อืม ครับ
พร้อมที่จะให้เขาบริหารจัดการตัวเองได้ และก็ส่วนหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆก็พร้อมที่จะรับต่อไปค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ที่เราเห็นการก่อสร้างเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่งานในการทำงานคู่ขนานมามีมาต่อตลอดระยะเวลาต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาผมเห็นโครงการดีๆต่างๆมากมายโครงการสิ่งแวดล้อมโครงการใช้ อี เอ็ม มีการประกวดต่างๆนานา อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาการเป็นที่อยู่อาศัยที่มีทั้งคนมีทั้งบ้านมีทั้งชุมชนอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าเราจะมองอย่างนี้นะคะว่าเรื่องการแห่งชาติเนี่ยคือทำ ที่อยู่อาศัยบวกกับชุมชน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นชุมชนที่อยู่อาศัย เพราะนั้นก็เป็นองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องการสร้างชุมชนที่อยู่อาศัยค่ะ
อ๋อฮะ ครับ
เราจะมุ่งเน้นเรื่องของคุณภาพชีวิตควบคู่ไป
อืม
ตลอดตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าบางชุมชนเนี่ยเรามอบโอนให้หน่วยงานท้องถิ่นแล้วเราก็ยังไปสนับสนุนนะคะในการเรื่องของคุณภาพชีวิตร่วมกับท้องถิ่น
อืม
ร่วมกับภาคีพัฒนาต่างๆอยู่ค่ะ
ครับสี่สิบ
ค่ะ
ปีนโยบายเชิงรุกของการเคหะแห่งชาติมีอะไรบ้างครับ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราทำอย่างที่เรียนนะคะว่าเป็นชุมชนที่อยู่อาศัย
อืม ครับ
จะเห็นว่าเราทำในลักษณะของชุมชนใหญ่ อย่างเช่นไปดูเรื่องของร่มเกล้า
อืม อือฮึ
หลายเป็นหมื่นหน่วย เรื่องของเคหะชุมชนบางพลีนำเมืองใหม่บางพลีเนี่ยคนอยู่กว่า สองหมื่น ครัวเรือนนะคะค่ะ การเคหะแห่งชาติเนี่ยต่อไปในเชิงรุกเนี่ยการพัฒนาที่อยู่อาศัยเนี่ยเราจะไปควบคู่กับโครงข่ายขนส่งมวลชน
อืม
นะคะค่ะโครงข่ายโครงข่ายขนส่งมวลชนเนี่ยตอนนี้อย่างที่เห็นข่าวออกไปนะคะเรามีการ เอ็ม โอ ยู กับรฟม
ครับ
นะคะกับรฟทนะคะที่ดินที่การแห่งชาติมีเนี่ยปัจจุบันนี้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่นะคะ
ครับ
เราทำแผนคู่กันนะคะว่าทางรฟมไปที่ทางไหนรฟทไปที่ทางไหนเราก็จะดึงมาจะทำโครงการหรือหากที่ดินตรงไหนที่การแห่งชาติยังไม่มีเราก็สามารถที่จะจัดซื้อเพื่อมาทำโครงการในอนาคตเนี่ยนะคะโดยโดยคู่ขนานไปกับโครงข่ายขนส่งมวลชนที่จะมีการทำแผนร่วมกันนะคะค่ะ
อือฮึ อืม ครับทีนี้ในมิติของตรงนี้เข้าใจว่าต้นทุนก็อาจจะสูงขึ้นแต่ว่าบ้านของการเคหะหลายคนก็มองว่าเป็นเป็นการสร้างโอกาสให้กับกลุ่มที่มีกำลังซื้ออาจจะไม่มากนัก
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะส่งผลให้ผมถามต่อมันจะทำให้บ้านมันแพงขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ตามแนวรถไฟรถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มันแพงทั้งนั้นเลยหรือว่าการเคหะยังสามารถที่จะตอบสนองผู้ที่มีรายได้ปานกลางจนถึงไม่มากได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากเป็นการแห่งชาติเนี่ยทำโครงการเนี่ย
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงการเชิงสังคม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นโครงการเชิงสังคมเนี่ยรัฐจะสนับสนุนบางส่วนผ่านการแห่งชาติเราเราจะเรียกว่าเป็นโครงการสวัสดิการของรัฐก็ได้เพราะว่ารัฐเนี่ยจะอุดหนุนบางส่วนผ่านการแข่งชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็จะไปผ่อนชำระนะคะที่อยู่อาศัยในเฉพาะส่วนเกินที่เราศึกษาแล้วว่าสามารถรับภาระได้
อืม อืม อื
ค่ะค่ะ
มเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเพราะยังอยู่ภายใต้โครงสร้างแบบเดิม
ใช่ค่ะ
ส่วนส่วนที่ได้เติมมาจากรัฐก็คือส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือ
ก็เป็นภาระของผู้อยู่อาศัยนะคะที่จะต้องต้องผ่อนชำระต่อไปอะค่ะค่ะ
ครับ ครับทีนี้การเคหะแห่งชาติก็มีความร่วมมือในระดับประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีการร่วมมือในการทำงานในเชิงวิชาการแล้วก็ในเชิงของเอ่อบูรณาการหลากหลายมิติผมขออนุญาตก้มดูหน่อยองค์กร Pacific Rim Council on Urban Development เนี่ยการสัมมนาการทำงานร่วมกันแบบนี้เนี่ยมีอะไรที่เรานำมาประยุกต์ใช้หรือว่าก่อให้เกิดดอกผลกับ คนที่อยู่ในบ้านการเคหะ หรือว่าโครงการต่อไปในอนาคตในการดูแลของการเคหะบ้างครับ
ค่ะ เอ่อ พี อาร์ ซี ยู ซี ยู ดี เนี่ยนะคะเป็นองค์กรเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัย
ครับ
และการพัฒนาเมืองของประเทศอเมริกา
อืม
นะคะเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญที่ด้านพัฒนาที่อยู่อาศัยพัฒนาเมืองจากทั่วโลก
ครับ ครับ
เราจะมีการสัมมนาวิชาการนานาชาติในครบรอบ สี่สิบ ปีการเคหะนะคะวันที่ประมาณวันที่ สิบเอ็ด ถึงเดือนสิบเอ็ด
ครับ
ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาเมืองและพัฒนาที่อยู่อาศัยจากทั่วโลกเลย
อืม
นะคะประมาณ สิบห้า ท่าน
เราเป็น host เลยเราเป็นคนจัดงานหลักเลยโอ้น่าภาคภูมิใจมาก
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ร่วมกับทางผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศของประเทศไทยนะคะที่จะมาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะสิ่งที่จะได้เนี่ยก็คือองค์ความรู้กับประสบการณ์ที่ได้เราจะนำแนวคิดแนวสิ่งที่ได้มาเนี่ยกำหนดนโยบายในเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยพัฒนาเมืองให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ครับ
และสิ่งที่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการเนี่ยในระดับประเทศและก็ในระดับนานาชาติค่ะ
อืม ครับ
วันที่เป็นเจ้าภาพการแห่งชาติเป็นเจ้าภาพในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้นะคะจะร่วมกับหน่วยงานของอสังหาของเอกชนด้วยนะคะก็จะมีสมาคมบ้านจัดสรรไทยสมาคมอาคารชุด
ครับ
แล้วก็สมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยด้วยอะค่ะค่ะ
ครับอันนี้เราจัดที่ไหนนะฮะ ขออนุญาตช่วยช่วยบอกเลย
ที่
คนผู้ชมที่สนใจจะได้ร่วมงานหรือว่าติดตามได้
ค่ะ ค่ะ ต้องต้องเรียนเชิญนะคะจะจัดที่ชั้นสี่ Convention Hall ของเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ครับก็สนใจก็สามารถที่จะไปร่วมงานแล้วก็ไปดูตามหัวข้อที่สนใจได้
ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ได้ค่ะ
ทีนี้ภายใต้แนวความคิดในการที่จะสนทนาเนี่ย ผมเชื่อว่ามีหลายอย่างที่เราขับเคลื่อนไปแล้ว
ค่ะ
ผมขออนุญาตที่จะขยายความกับเรื่องของนโยบายที่เราทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติด เอ่อ องค์ประกอบของชุมชนสีเขียวหรือกิจกรรมอื่นๆเนี่ย ทั้งหมดต่างๆเหล่านี้ทุกวันนี้ได้ถูกขยายผลออกมามากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วบ้าง
ค่ะเรื่องแรกจะเรียนเรื่องของชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติดนะคะอย่างที่เรียนว่าเรื่องของชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติดเนี่ยเป็นวาระแห่งชาตินะคะการแห่งชาติเนี่ยมีชุมชนเนี่ยที่อยู่ในความดูแลอยู่ประมาณสี่ร้อยชุมชนเรามีการจัดตั้งองค์กรชุมชนมีอาสาสมัครป้องกันภัยนะคะวันนี้เนี่ยเรานำมาทำแผนปฏิบัติเพื่อให้ชุมชนทุกชุมชนของการแห่งชาติเนี่ยปลอดยาเสพติด
ครับ อืม
โดยใช้องค์กรชุมชนอย่างที่เรียนตะกี้ว่าเป็นหลักในการขับเคลื่อนนะคะ
ครับ
แผนปฏิบัติในปีนี้เนี่ยจะไปปักธงสีขาวในทุกชุมชนแล้วจะไปให้ความรู้และต่อไปเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปปส.หรือจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่จะมาร่วมมือกัน
อืม
ที่จะไปสนับสนุนให้ชุมชนของการแห่งชาติในปลอดยาเสพติด
คือมองดูแล้วไม่ได้ไม่ได้มีเฉพาะตำรวจ
โดยมี
เพราะว่าจะมีเรื่องของสาธารณสุขด้วยมีเรื่องหน่วยงานด้านการศึกษาด้วยตำรวจกับปปสนี่เป็นเป็นไม้หนักอะแต่ว่าเราไม่ได้เน้นตรงนั้นเป็นหลักเป็นพื้นฐาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วยังมีสสสด้วยนะคะที่จะมาร่วมกับเราด้วย
ไปส่งเสริมสนับสนุนเขา
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อืมอ่าอันนี้คือเรื่องเรื่องสีขาว
ค่ะ เรื่องสีขาวค่ะส่วนเรื่องของ
สีเขียว
สีเขียวอย่างนี้
อืม
สีเขียวเนี่ยก็จะเห็นจากที่ที่ข่าวที่ลงไปนะคะ
ครับ
เราอยากให้เป็นชุมชนที่เราเรียกว่า Eco Village
อื ม
Eco Village เนี่ยเป็นชุมชนน่าอยู่น่าสบายอย่างยั่งยืน
อืม
คำว่าน่าอยู่น่าสบายอย่างยั่งยืนเนี่ยเราจะดูสามหลักใหญ่ๆก็คือดูเรื่องของการวางผังออกแบบ
ครับ
ดูเหมือนกับดูทิศดูแดดดูลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูภูมิภูมิทัศน์เรื่องที่สองเนี่ยเราจะดูตัวอาคารตัวบ้านเรือน
อืม
ที่เราจะต้องใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
ประหยัดพลังงานอย่างนี้ค่ะประหยัดทรัพยากร
ครับ
และเรื่องที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการถ้าจะให้ยั่งยืนนั่นหมายถึงว่าต้องให้ชุมชนเป็นหลัก
อืม
ในการที่จะให้เขาเนี่ยเกิดความยั่งยืนในชุมชนเขาเรามีองค์กรชุมชนมีแกนในในการทำงานอยู่แล้วในทุกพื้นที่ของการแข่งชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้เลยที่จะให้ชุมชนเป็นแกนหลักไปดูเรื่องของ สภาพแวดล้อมของชุมชนไปดูเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียโดยที่ชุมชนมาดูไปดูเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยชุมชนเป็นแกนหลักค่ะซึ่งถ้าสามองค์ประกอบนี้ได้เนี่ยก็หมายถึงว่าชุมชนน่าอยู่น่าสบายนะคะและการแห่งชาติเนี่ยจากการศึกษาเนี่ยเรามีคู่มือ
อือฮึ
ประเมินเกณฑ์ชุมชนน่าอยู่น่าสบายนะคะเกณฑ์นี้เนี่ยเราจะมาประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาที่อยู่อาศัยของการแห่งชาติต่อไป และก็เป็นแนวทางให้กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของภาคที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นแนวทางในการจัดทำโครงการต่อไปด้วยอะค่ะ
Eco Village ณวันนี้ได้รับความร่วมมือมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าสิ่งที่การเคหะวางไว้จะไม่ถึงผลสัมฤทธิ์ได้เลย ถ้าชุมชนหรือประชาชนเนี่ยไม่มีส่วนช่วยในการที่จะร่วมมือร่วมใจ
ใช่
ร้อย ร้อยยูนิตเนี่ยมีสักกี่ยูนิตที่วันนี้เนี่ยได้ลุกขึ้นมาช่วยในการที่จะร่วมมือในการขับเคลื่อนบ้างครับ
ต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆเนี่ยทุกวันนี้คำว่า Eco Village เนี่ยการแห่งชาติทำอยู่แล้ว
อืม
นะคะเกณฑ์การประเมินที่ผลการศึกษาที่ออกมาเนี่ยนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ในเกณฑ์นะคะที่ผ่านมาในชุมชนเดิมๆของการแห่งชาติโดยช่วงนั้นอาจจะมีกระแสในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
เราก็จึงไปมุ่งในเรื่องสิ่งแวดล้อมตอนนี้มีกระแสเรื่องของโลกร้อนนะคะเรื่องของการประหยัดพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะประยุกต์ใช้ให้ให้ให้เข้าเกณฑ์มากที่สุดเลยนะคะตามเกณฑ์ที่ที่เรามี
อืม
ท่านอาจารย์ได้ทำในเรื่องของเกณฑ์การประเมินไว้นะคะ เรื่องของความร่วมมือกับชุมชนเพื่อจะให้ยั่งยืนอย่างที่เรียนเคหะไม่ได้แค่ตั้งบ้าน วันนี้เรามีองค์กรชุมชนมีแกนหลักในเรื่องของชุมชนมา
ครับ
ความร่วมมือในชุมชนเดิมๆของการแห่งชาติในวันนี้จะเห็นว่ามีหลายชุมชนของการแห่งชาติเนี่ยที่ลุกขึ้นมาทำอย่างเช่นถ้าไปดูที่เศรษฐกิจสาม
อืม
นะคะไปดูเลยว่าเขาใช้เนี่ยเรื่องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยตั้งแต่กลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มเด็กนะคะใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำชุมชนของตัวเองทั้งหมดขนาดห้าปีแล้วเนี่ยเราโอนการดูแลเป็นนิติบุคคลอาคารชุดแล้วนะคะ
เขาก็ยังทำอยู่
เขาทำได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนกลางที่คนมักจะมองว่าถ้าชุมชนบริหารแล้วเนี่ยจะเก็บกันได้หรือเปล่า
เออใช่
วันนี้ต้องบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเก็บได้
แข็งแรงขนาดนั้นเลยนะครับ
แข็งแรงค่ะค่ะที่เศรษฐกิจสามนะคะค่ะ
อา คือแสดงว่าเขา เขาทำกันดี พอเขาทำกันดีทุกคนก็เต็มใจที่จะจ่าย
ใช่ค่ะเพราะผลประโยชน์คือชุมชนได้รับได้รับได้รับเป็นทุกคนได้รับผลประโยชน์อันนั้นนะคะ
ของเขาทั้งนั้น เออ เศรษฐกิจสามนี่กี่ยูนิตนะครับ?
ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย
อุ๊ย
กว่ายูนิตค่ะ
โอ้ ถ้าจ่ายกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พัน กว่ายูนิตนี่ถือว่า อุ๊ย แข็งแรงมากเลยนะครับ
วันก่อนไปคุยกับทางประธานชุมชนนะคะเขายังบอกว่าขอบคุณการแข่งชาติที่ได้เตรียมการให้กับชุมชนมาโดยตลอดค่ะ
แข็งแรงอา
แล้วทำให้วันนี้พอเข้ามาบริหารจัดการตัวเองนะคะ
อืม
เขาสามารถที่บอกเลยว่าเก็บค่าใช้ส่วนกลางได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โฮ
ค่ะค่ะ
ครับในส่วนของโครงการผู้สูงอายุนั้น
ค่ะ
เข้าใจว่ามีโครงการพิเศษที่ทำร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วย
สังคม ค่ะโครงการที่ร่วมกันตอนนี้ก็คือโครงการบางละมุงที่ชลบุรีนะคะมีคณะกรรมการร่วมกันระหว่างการแห่งชาติกับกระทรวงนะคะที่จะมาดูเรื่องของพื้นที่ตอนนี้การแห่งชาติออกแบบเรื่องที่อยู่อาศัยให้เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือเรื่องของการพื้นที่นะคะแล้วก็เรื่องของงบประมาณต่อไปก็คงเดี๋ยวคณะกรรมการก็คงจะนำเสนอว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะค่ะเราคำนึงถึงเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุเรื่องของการออกแบบที่ให้สอดรับกับผู้สูงอายุที่จะอยู่ได้ค่ะเราคำนึงถึงเรื่องนี้
ครับ อืม สี่สิบ ปีที่ผ่านมา สี่ ทศวรรษเนี่ย
ค่ะ
ท่านอยากจะมีอะไรที่จะสื่อสารกับบรรดาผู้ที่อยู่ในบ้านของการเคหะ รวมถึงสังคมให้ได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจ แล้วก็การผลักดันภารกิจทั้งหลายจนประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้ครับ
ต้องต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราภูมิใจที่เราเป็นหน่วยงานที่สร้างความมั่นคงที่อยู่อาศัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนนะคะเราคงยังดำรงความเป็นองค์กรหลักในเรื่องของการสรรสร้างที่อยู่อาศัยคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนต่อไปนะคะแล้วก็สิ่งที่ต้องขอบคุณก็คือหน่วยงานภาคีพัฒนาต่างๆที่ได้กรุณาสนับสนุนส่งเสริมนะคะร่วมมือกับการแห่งชาติเนี่ยเข้าไปพัฒนาชุมชนของการแห่งชาติให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ต้องต้องเรียนว่าต้องขอบคุณประชาชนที่ได้ให้ ความเชื่อมั่น ความไว้วางใจกับการแข่งชาติตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราก็ยังจะมุ่งมั่นปีนี้เป็นปีที่ สิบ สิบ ของการแห่งชาติเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการให้บริการที่มีคุณภาพเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการที่สะดวกและรวดเร็ว เราจะพัฒนาเรื่องของนวัตกรรมเพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยให้มีให้มีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อให้คุณภาพชีวิตของประชาชนได้ดีขึ้น ขอบคุณความไว้วางใจและก็ความเชื่อมั่นกับการแห่งชาติตลอดมาค่ะค่ะ
ครับขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ